วันนี้จะเป็นวันที่เราร่วมมือกันในการรวมระบบข้อมูลให้เป็นประโยชน์กับประชาชนให้ได้มากที่สุดของในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อสำเร็จในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วจะสามารถขยายผลได้ตลอดระยะเวลา3 ปีครึ่งที่ผ่านมาเราพยายามเป็นอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของการจะจัดทำระบบข้อมูลท่ามกลางปัญหาเรื่องของสุขภาพของคนกรุงเทพมหานครทุกท่านคงทราบปัญหาดีอยู่แล้วแหละว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องอาจจะไม่สามารถทำให้หายไปได้ในวันรุ่งขึ้นหรือเสกให้หายไปได้เลยดังนั้นวิธีการหนึ่งที่เราเข้าไปดูก็คือการที่ระบบข้อมูลมันแตกกระจายมากในเรื่องของสุขภาพของคนกรุงเทพมหานครการจัดลำดับความสำคัญของการแลกข้อมูลของประชาชนของการที่คุณหมอเห็นข้อมูลนั้นสุขภาพและความปลอดภัยในเชิงสุขภาพของประชาชนเป็นที่หนึ่งเสมอกันกับ สุขภาพของข้อมูลและความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวที่ไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจว่า เราดูแลสุขภาพทางกายและทางใจของท่านเช่นไรเราดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของข้อมูลของท่านเช่นนั้นเช่นเดียวกันกลับบ้านรู้สึกกังวลไอ้ข้อมูลหลุดหรือเปล่าข้อมูลไปไหนหรือเปล่าเห็นข้อมูลแล้วจะแค่ไหนก็อยากให้รู้ว่าเราพยายามที่จะไม่ให้มีความไม่สบายใจนั้นเกิดขึ้นกับภาคประชาชนเลยในการดูแลของข้อมูลนะคะก็เรามีกระทรวง DE เรามีสถาบัน BDI ซึ่งช่วยดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็มีกระทรวงสาธารณสุขที่ช่วยเราในการที่ดูแลทั้งมาตรฐานการรักษามาตรฐานข้อมูลมาตรฐานของแฟ้มข้อมูลตลอดจนเรื่องของการรักษาพยาบาลก็อยากให้เห็นความร่วมมือนี้ว่าเราพยายามเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้คนของกรุงเทพมหานครได้รับการดูแลดียิ่งขึ้น
ทั้งนี้เนี่ยเราก็มีสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่หรือ BDI ในสังกัดของกระทรวงนะคะที่รับผิดชอบ ด้านนี้โดยตรงเนี่ยได้พัฒนาระบบ HealthLink และ e-Refer ขึ้นนะคะระบบนี้จะเปิดให้มีการเชื่อมข้อมูลสุขภาพในกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะทำให้การเข้าถึงบริการสุขภาพในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีทั้งความหลากหลาย ความซับซ้อนนะคะเกิดความสะดวกและรวดเร็วกับประชาชนมากยิ่งขึ้น
กระทรวงสาธารณสุขในฐานะแกนหลักของระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรจำนวนมากที่สุดนะครับ และมีความหลากหลายและซับซ้อนตามที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าว จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์อย่างมาก และนับเป็นก้าวสำคัญ เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงสาธารณสุขที่จะพัฒนาและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้เกิดระบบบริการสุขภาพที่มีประสิทธิภาพและทันสมัย ซึ่งจะส่งเสริมให้เกิดความต่อเนื่องในการดูแลสุขภาพของประชาชนในเขตเมืองอย่างแท้จริง ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนการให้บริการทางการแพทย์ และอำนวยความสะดวกสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชน ภายใต้หลักการกำกับดูแลข้อมูลส่วนบุคคลที่เข้มงวดตามมาตรฐาน สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแต่การทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงาน แต่คือการสร้างความสมบูรณ์ของระบบบริการสุขภาพ ที่อาศัยดิจิทัลเป็นพื้นฐานในยุคปัจจุบัน และเป็นหัวใจสำคัญของการให้บริการการแพทย์สมัยใหม่
กรุงเทพเมืองสุขภาพดี เชื่อมั่นสำนักการแพทย์